สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแทค ภรัณยูซัดแซนหลังดูไลฟ์แถลงชี้พิรุธที่ใครดูก็ต้องสงสัยค่ำคืนวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้าที่ผ่านมาทางด้านแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในก๊วนบนเรือเกิดเหตุแตงโมตกน้ำเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยแซนก็ได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมตัวเองเล่าเหตุการณ์แตงโมตกและตอบคำถามชาวเน็ตที่เข้ามาดูซึ่งพบว่ามีเหล่าดาราคนดังเข้ามาดูและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือแท็ก ภรัณยูโรจนวุฒิธรรมโดยหนุ่มแท็กหลังจากดูไลฟ์สดของแซนเสร็จก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าไม่พร้อมอย่าเพิ่งออกมามันจะพังเวลาจะไลฟ์สดไม่ต้องมองไปมองมามองโน้นมองนี่พูดออกมาจากใจพูดความจริงหรือเป็นไปได้ลองอยู่คนเดียวดูไม่ต้องมีคนโน้นคนนี้มาแฮชแท็กเพิ่งรู้ว่าคนตกน้ำจะไม่มีเสียงผมอาจจะไม่เคยเจอก็ได้แฮชแท็กคนเราเวลาตกน้ำยังไงก็ต้องลอยขึ้นมาเป็นไปไม่ได้ที่ตกแล้วจะจมลงไปเลยคนนะไม่ใช่ก้อนหินแฮชแท็กฟังมา สามถึงสี่ วันไม่ตรงกันสักวันแฮชแท็กเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไม่เห็นแฮชแท็กผมไม่ได้งงคนเดียวนะผมเชื่อว่าทุกคนก็งงงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องดาราดังและแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์เดือดกันต่อเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ